สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งาน Exclusive Test Drive Experience New Xpander by Mitsu RMA ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่คามาโบโกะพระรามสามนั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันกับเกรดสุดพิเศษนะคะจาก Mitsu RMA
ครับ
พี่เล็กนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อยากให้พี่เล็กแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ผมชื่อเล็กนะครับ ตำแหน่งนะครับเป็น Specialist ครับของทางบริษัท Mitsu RMA ครับผม
วันนี้ก็เรียกได้ว่าได้รับเกียรติจากคุณเล็กนั่นเอง ขออนุญาตเรียกพี่เล็กได้ไหมคะจะได้สนิทสนมกันมากขึ้นนะคะ
ครับ ได้ได้ครับผมยินดีครับ ได้ครับ
วันนี้ค่ะพี่เล็กจะมาแนะนำ New Xpander ใช่ไหมเอ่ย
ครับ ใช่ ใช่ครับผม
วันนี้ New Xpander มีอะไรที่น่าสนใจบ้างอะคะ
ครับ ก็เริ่มจากในส่วนของภายนอกนะครับเราก็จะปรับในส่วนของครับไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้านะครับ
อืม
ไฟหน้าเนี่ยเป็นออกแบบใหม่นะครับ ตัวนี้เพิ่มความเอ่อเพิ่มความล้ำสมัยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ความหรูหราให้กับตัวรถนะครับ แล้วก็ให้ตัวรถเองเนี่ยเป็นสไตล์ที่เป็นรถ
อืม
เอ็ม พี วี ที่เป็น เอส ยู วี มากยิ่งขึ้น
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กด้วยใช่ไหมเอ่ยที่เราสังเกตได้เลยว่ามีการเปลี่ยนแปลง
ครับผม อาใช่
นะคะให้สวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
ใช่ครับ ก็แม็กตัวนี้เองเนี่ยปรับขนาดนะครับเป็น สิบเจ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็เป็นแม็กแบบ Two Tone ครับ แล้วก็ตัววงล้อของตัวแม็กเองเนี่ยก็จะเป็นแบบ Step Rim นะครับ ซึ่งจะมีการเว้นขอบไว้นะครับทำให้ตัวแม็กเองเนี่ยดูสวยงาม แล้วก็มีขนาดที่ใหญ่ยิ่งขึ้นนะครับผม
ใช่แล้วนะคะอ่ะภายนอกดูสวยงามขนาดนี้ภายในจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปลองทดลองขับกันเลยค่ะไปเลย
ครับ ได้ครับผมเชิญเลยครับ
และตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่กันในรถ New Xpander เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็สำหรับรถคันนี้ค่ะเรียกได้ว่าเข้ามาสะดุดมากๆเลยกับหน้าจอขนาด เก้า นิ้วนั่นเองค่ะสำหรับใครที่ชอบดูหนังฟังเพลงแล้วก็ตัวนี้เรียกได้ว่าตอบโจทย์เลยเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
นะคะยังไม่หมดค่ะ
ครับ
เข้ามาสะดุดอีกแล้วสำหรับ
ครับ
control นะคะคอนโซลหน้า
อาคอนโซลหน้าครับผม
อ่าคอนโซลหน้าตรงนี้
ครับ ก็คอนโซลหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็น Two Tone ครับ น้ำตาลตัดดำนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอย่างคอนโซลตัวนี้เองเนี่ยก็จะใช้เป็นวัสดุบุนุ่มครับ แล้วก็เป็นเดินด้ายตะเข็บจริงทั้งหมดนะครับผม
อืม
ก็ทำให้ตัวรถเนี่ยเขาเรียกว่ามีความหรูหราแล้วให้สัมผัสที่เป็น
ค่ะ
soft touch มากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ใช่เพียงเฉพาะบริเวณคอนโซลด้านหน้านะครับ
อืม ค่ะ
ตัวแผงประตูด้านข้างนะครับที่รองแขนนะครับที่บริเวณด้านข้างประตูเนี่ยก็จะใช้วัสดุบุนุ่มทั้งหมดนะครับงั้นเวลาที่เราขับใช้งานในเมืองหรือเดินทางไกลเองเนี่ยรับรองว่ารถคันนี้เองเนี่ยให้ความสบายกับลูกค้าแน่นอนครับ ก็พวงมาลัยเนี่ยจะเล็กลงแล้วก็การจับเนี่ยจะกระชับมือยากมากยิ่งขึ้นนะครับก็เรียกว่าตัวนี้ทาง
ค่ะ
Mitsubishi เองเนี่ยก็เรียกว่า เก็บนะครับเก็บในส่วนของตัวอย่างนะครับกลุ่มลูกค้านะครับที่ใช้งานนะครับนี้ก็เรียกว่ามีการปรับในส่วนตัวขนาดพวงมาลัยใหม่นะครับทำให้การจับกระชับมือมากยิ่งขึ้น
รถคันนี้มีความกว้างขวางมากเลยเนาะ
ใช่ครับผม
สามารถจุได้กี่ที่นั่งคะ
เจ็ดที่นั่งนั่งกันแบบสบายๆไม่ต้องอึดอัดนะครับ
แล้วในส่วนของเรื่องแอร์ล่ะ ถ้าอยู่เบาะหลังสุด จะแบบว่าร้อนไหมเอ่ย
โอ้ ตัวนี้ครับแถวสามเนี่ยก็เย็นนะครับจริงๆถ้ามีแถวที่สี่เนี่ยเย็นก็เย็นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
อืมเพราะว่าเรามีการออกแบบนะคะ ในส่วนของการกระจายของแอร์เนี่ยได้อย่างทั่วถึงไปถึงข้างหลังนั่นเอง
ใช่ ครับ ใช่ครับตัวนี้แอร์เนี่ยเรามีทั้งหมดสองตู้นะครับตู้แอร์เรามีทั้งสองสองตู้เลยนะครับก็เรียกว่าเย็นทั่วถึงครับ
นะคะ อ๋อ ค่ะ แล้วก็เบาะล่ะคะ ตรงนี้เบาะเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นแบบใหม่ด้วยใช่ไหมเอ่ย
ใช่ใช่ครับตัวนี้ตัวเบาะหนังนะครับจะเรียกว่าให้สัมผัสที่ดีนะครับแล้วก็เป็นเบาะพิเศษนะครับตัวนี้เราเรียกว่าเป็นแบบ heat guard นะครับเบาะหนังแบบ heat guard นะครับซึ่งเบาะตัวนี้เองเนี่ยจะช่วยสะท้อนความร้อนจากแสงแดดนะครับช่วยลดอุณหภูมิขณะที่รถเราจอดตากแดดอย่างนี้ครับรถคันนี้เองเนี่ยจอดตากแดดเนี่ยเรามานั่งเองเนี่ยก็เรียกว่าสบายนะครับไม่รู้สึกว่าร้อนนะครับผมเป็นในส่วนของตัวระบบตัวแอร์นะครับผมตอนนี้ก็เรียกว่าขาดไม่ได้เลยสำหรับเมืองไทยแล้วก็ช่วงนี้ด้วยนะครับ
ใช่แล้ว
ร้อนมากนะครับตัวนี้ถ้ารถเราจอดตากแดดร้อนๆเองเนี่ยเรากดแค่ปุ่มเดียวเท่านั้นนะครับก็คือปุ่มนี้เลยครับเป็นปุ่ม
ค่ะ
Cool Max นะครับกดปุ่มเดียวนะครับทุกอย่างจะเรียกว่าสุดนะครับสุดที่นี้คือพัดลมนะครับเปิดให้สุดนะครับตัวอุณหภูมิแอร์เนี่ยจะปรับให้ต่ำสุดนะครับผมก็เรียกว่าทำให้ห้องโดยสารเนี่ยเย็นเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับผม
โอ้โฮ ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ
ครับผมตัวเกียร์ใหม่นะครับก็จะเป็นเกียร์แบบ ซี วี ที นะครับก็ให้การเปลี่ยนเกียร์เนี่ยที่เรียกว่าออกตัวนุ่มนวลนะครับการเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลนะครับ
ค่ะ
ทำให้การขับขี่เรา smooth มากขึ้นนะครับ รถคันนี้เองเนี่ยก็มีการปรับนะครับในส่วนของตัวระบบโช้คนะครับใหม่นะครับก็เรียกว่าปรับให้มันหนืดมีความหนืดมากยิ่งขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็หนืดขึ้นครับในส่วนของการเก็บนะครับอย่างบริเวณอย่างเช่นตรงนี้ครับก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม ค่ะ
ฉะนั้นรถเนี่ยจะเรียกว่า ให้ความนุ่มนวลแล้วก็ ไม่โคลง
ใช่ และวันนี้นะคะเราก็ต้องขอบคุณนะคะเกรดรับเชิญสุดพิเศษนะคะพี่เล็กนะคะจาก Mitsu RMA มากๆเลยค่ะขอบพระคุณมากค่ะนะคะ
ครับผมขอบคุณมากเลยครับขอบ
อยากให้พี่เล็กฝากช่องทางการ ติดต่อนะคะ
ครับผม
ทางช่องทางไหนได้บ้างคะ
ครับก็เดี๋ยวถ้าสนใจครับตัวนี้ในส่วนของตัว Mitsubishi New Xpander ครับสามารถติดต่อได้ตามช่องทางด้านนี้เลยนะครับผมครับ
ก็สามารถเข้ามาสอบถามกันได้นะคะที่
ครับ
Mitsu RMA นั่นเองค่ะ
ครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เล็กอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ได้ ครับผมขอบคุณมากเลยครับครับ ครับแล้วเจอกันใหม่ครับ